ใครที่อยากจะลองสัมผัส 5G ตัวนี้ครับ ในราคา 12,990 เป็นตัวที่ถูกที่สุดของ OPPO ที่คุณจะได้ใช้ 5G จริง ๆ ในตอนนี้ CPU ตัวนี้เนี่ยหลาย ๆ คนไม่คุ้นชินกัน MediaTek ตัวนี้มันแรงประมาณไหนวะพี่มันสู้ Snapdragon ได้ไหมนะก็แรงใช้ได้ครับ แรงก้ำกึ่งกันระหว่าง Snapdragon 765G กับ Snapdragon 845 อยู่ตรงกลาง เป็นเกมบ้าน ๆ หรือว่าเกมที่เราคุ้นเคยอย่างเช่น ROV PUBG Call of Duty อะไรเงี้ยครับ โดยส่วนใหญ่นะครับ มันจะไม่ได้ทำมาเพื่อ Dimensity 800 เป็นพิเศษ เอางี้ดีกว่า แม้กระทั่งว่าเกมที่มันรักกับ MediaTek มาก ๆ อย่าง ROV เลยครับ ตัวนี้ไม่สามารถเปิด 60 frame rate ได้ใน ROV ทั้งที่ CPU แม่งโคตรแรงแล้วนะครับ
I wanna take you to a place not very far from here.
ครับสวัสดีทุกคนนะครับผมตั้มครับกลับมาเจออีกครั้งกับการรีวิวสมาร์ทโฟนจากฝั่งแบรนด์ OPPO ตบมือ <laughs> ตบมือทำไมก็ไม่รู้นะครับ ก็ตัวนี้ที่อยู่หน้าเรานี้คือ OPPO Reno 4Z หรือว่าที่ต่างประเทศเขาเรียกว่า Oppo A92s แต่ว่าบ้านเราเนี่ยจะเป็นโมเดลที่สามารถใช้งานได้จริง ๆ แล้วตั้งแต่แกะกล่อง ในวันที่เขาเปิดตัวมาเนี่ยเขาเปิดตัวพร้อมกัน 3 รุ่นมี OPPO Reno 4Z OPPO Reno 4 Pro แล้วก็มี Oppo Find X2 Pro แต่ว่าเป็นสีใหม่เป็นสี green อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละก็มีทั้งหมด 3 ตัวที่เปิดตัวพร้อมกันตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ราคาถูกที่สุดแล้วของ OPPO ที่ได้ใช้งาน 5G จริง ๆ แล้วก็สเปคเนี่ยผมบอกไว้เลยว่าในราคาหมื่นกว่าบาทหมื่นหน่อยๆ 12,000อะ12,990เนี่ยผมว่าหาตัวตียากนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ได้ฟังกันว่า feeling การใช้งานของ OPPO Reno 4Z เป็นอย่างไรบ้างอ่ะอ๋อลืมบอกไปราคาของฝั่งโอเปอเรเตอร์พอดีผมเดินผ่านช็อป AIS นะครับผมก็ไปดูใบโปรชัวร์เขาถูกสุดเนี่ยเท่าที่ผมไปเจอมานะ ใช้รายเดือนนะครับลดเหลือประมาณ 5,999 บาท ซึ่งถือว่าถูกมากนะ 6,000 บาท ลดไปประมาณครึ่งหนึ่งส่วนใครจะใช้รายเดือนจะซื้อเครื่องเต็มก็แล้วแต่พี่ผมมารีวิว ข้อดีข้อเสียให้ได้ฟังกันว่ามันเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าแน่นอนสมาร์ทโฟน1เครื่องครับมันไม่ได้มีดีอย่างเดียวมันยังมีข้อเสียของมันด้วยนะครับอยู่ที่ว่าคุณจะรับได้มากน้อยสักเพียงไหนนะครับเงินคุณนะครับในช่วงโควิดนี้ผมเข้าใจเงินมันหายากเนาะให้คลิปนี้ได้ช่วยให้คุณตัดสินใจในการซื้อของได้แล้วกัน พวกเราไปเจออะไรมาถ้าอะไรดี ผมบอกดีเลยครับถ้าไหนแย่ผมบอกแย่เลย ตรงกันไปตรงกันมาอ่ะเริ่มจากสเปคโดยคร่าวๆก่อนละกันนะครับเผื่อใครยังไม่ได้รู้จักสเปคเขาหรือว่าเผื่อใครยังไม่ได้ไปดูคลิป unbox แกะกล่อง OPPO Reno 4Z มาพร้อมกับ 5G ที่ใช้งานได้จริงๆแล้วนะครับถ้าเกิดว่าคุณลองสังเกตดูนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตปิด Wi-Fi ก่อนนี่ขึ้น 5G มาตรงมุมเรียบร้อยเลยนะครับนี่ผมอยู่ในเขตริมริมบางนา จะเรียกว่าสมุทรปราการก็ได้เพราะว่าข้ามถนนหน้าออฟฟิศไปนี่ก็สมุทรปราการแล้วนะครับก็มี 5G ใช้เรียบร้อยแล้วใครที่อยากจะลองสัมผัส 5G ตัวนี้ครับในราคา 12,990 เป็นตัวที่ถูกที่สุดของ OPPO ที่คุณจะได้ใช้ 5G จริง ๆ ในตอนนี้ก็ดีไปนะครับใช้งาน 5G ได้ทั้ง SA NSA ขึ้นบ้านเราใช้งานได้ 100% ที่ผมใช้อยู่นะครับหน้าจอครับขนาดใหญ่มากๆ 6.57 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus Panel เนี่ยเป็น LTPS IPS LCD นะครับ Feeling การ touch ตัวนี้นะเป็นแบบ 120 Hz นะครับแล้วก็จอเขาเนี่ยเป็น 120 Hz ด้วยเช่นเดียวกัน ถ้านับใน rate ราคานี้เนาะ 120 Hz ค่อนข้างยากนะครับอาจจะมีแหละแบรนด์ที่มันเน้นสเปคมากๆจะมีมาให้แต่น้อยนะครับผมว่ามีไม่ถึง 1% ด้วยซ้ำ CPU ให้มาเป็น Dimensity 800 เทคโนโลยีการผลิตแบบ 7 นาโนเมตร CPU ตัวนี้เนี่ยหลายๆคนไม่คุ้นชินกัน MediaTek ตัวนี้มันแรงประมาณไหนวะพี่มันสู้ Snapdragon ได้ไหมนะถ้าเราเอาคะแนนอย่างเช่น AnTuTu หรือว่า Geekbench หรือว่า Benchmark ต่างๆมาเทียบกันแล้วเนี่ยตัวนี้จะใกล้เคียงกับ Snapdragon 765G อาจจะแรงเหลื่อมล้ำไปหน่อยในตอน multi-core หรือว่าใช้งานหลายหัวเลยเพราะมี 8 หัวเนาะใช้งานหลายๆหัวหรือว่าโปรแกรมที่มันรองรับ CPU หลายๆ core มันจะแรงกว่าประมาณ 20% ก็แรงใช้ได้ครับแรงก้ำกึ่งกันระหว่าง Snapdragon 765G กับ Snapdragon 845 อยู่ตรงกลางพอดีเป๊ะเลยนั่นคือคะแนนนะใช้งานจริงอีกเรื่องหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาเล่าให้ได้ฟังกันแล้วก็แรมในเครื่องเนี่ยให้มา8 กิกซึ่งถือว่าสูงมากกับราคานี้ในรุ่นเริ่มต้นเลย Storage ให้มา 128 กิกซึ่งถือว่าสูงมากเช่นเดียวกันใส่ได้2ซิมแต่ว่าไม่สามารถเพิ่ม micro SD card ได้นี่ผมบอกไว้ก่อนเพราะว่าผมแงะมาใส่ซิม 5G เนี่ยมันไม่มีถาดใส่ SD card ดังนั้นก็ต้องบอกไว้เผื่อใครชอบใช้ SD card แต่ข้อดีคือมันใส่2ซิมได้แล้วก็ด้วยความที่มันเป็นจอ IPS ดังนั้นสแกนนิ้วมันจะอยู่ข้างๆเดี๋ยวผมกดให้ดูนะดูนะ ปึ๊กนี่สแกนนิ้วอยู่ข้างๆนี้เร็วครับแต่ว่าผมไม่ชอบเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมเป็นคนที่ถนัดมือซ้ายนะครับแล้วถ้าเกิดว่าคนที่ถนัดมือซ้ายแล้วชอบถือมือถือกับมือซ้ายตลอดถ้าเป็นสแกนนิ้วใต้จอมันจะกดตรงไหนก็ได้มือไหนก็ได้มันจะไม่ลำบากแต่พอเป็นมือขวาปุ๊บเนี่ยครับมันจะต้องใช้นิ้วโป้งซึ่งผมไม่ได้ถนัดมากก็ต้องบอกไว้อันนี้อยู่ที่ความถนัดของแต่ละคนแต่บอกไว้ก่อนแบตเตอรี่ในเครื่องให้มา 4,000 มิลลิแอมซึ่งถามว่าในปี 2020 นี้ 4,000 มิลลิแอมแบตเยอะไหมเดี๋ยวผมว่ากลางๆแล้วก็ด้วย CPU เนี่ยมันแรงมากๆด้วยจอมันเฮิร์ตสูงมากๆเนี่ยนะครับ1วันเนี่ยอาจจะต้องเหนื่อยนิดนึงนี่ต้องบอกไว้ก่อนเนาะแล้วก็มี fast charge มาให้ครับ 18 วัตต์กล้องที่ให้มามีกล้องหน้า 2 กล้องหลัง 4 รวมแล้วมีกล้องมาให้ทั้งหมด 6 ตัวก็ใช้งานจริงมาเดี๋ยวเป็นยังไงจะมาเล่าให้ได้ฟังกันแต่เล่าคร่าวๆก่อนว่ากล้องหน้าเนี่ย16 ล้านบวก 2 ล้าน depth กล้องหลังมีเลนส์48 ล้านมาให้ซึ่งเป็นปกติของ rate ราคานี้นะครับมีเลนส์ ultra wide 8 ล้านมาให้มีเลนส์2ล้าน macro มาให้แล้วก็มีเลนส์2ล้าน depth มาให้ซึ่ง feeling จากที่ไปใช้งานมาหลายๆอย่างของ feeling กล้องเนี่ยดีกว่า iPhone 11 แล้วก็ดีกว่า iPhone SE ด้วยในบางอย่างนะในบางอย่างนี่ spoil ไว้ก่อนนี่คือสเปคโดยคร่าวๆของ OPPO Reno 4Z ประมาณนี้เรื่องของสเปคนะครับทีนี้เรื่องของโซเชียลมีเดียก่อนละกันนะครับคือตัวนี้ผมว่าเล่นโซเชียลมีเดียได้ค่อนข้างดีนะสาเหตุหนึ่งเพราะว่าจอที่มันให้มาครับเป็นจอแบบ 120 Hz จอ 120 Hz เนี่ยถ้าคุณคิดว่าเฮ้ยพี่ผมไม่ได้เล่นเกมอะไรซะหน่อยผมอยากเล่นแค่โซเชียลมีเดีย 120 Hz มันจะช่วยอะไรผมได้บ้างมันช่วยแน่ๆครับมันจะไถแล้วมันจะเนียนตากว่าจอ 60 Hz หรือว่า 90 Hz อย่างมีนัยยะสำคัญนะครับเห็นไหมเวลาไถเฟซนะครับมันจะไม่มีอาการภาพเบลอมันจะตามมือตลอดเนี่ยดูดิแล้ว touch sampling มัน 120 Hz นะครับมันทำให้รู้สึกว่าแบบจอ IPS ดีๆ 120 Hz เนี่ยบางทีมันดีกว่าจอ 60 Hz อย่างพวก AMOLED ด้วยซ้ำอะไรเงี้ยมันมีผลอย่างมากนะครับแล้วช่วงนี้ผมต้องรีวิว Apple Watch ผมก็เลยใช้คู่กับ iPhone 11 Pro Max คู่กันไปนะครับพอมาเล่นตัวนี้มันลื่นกว่าอย่างเห็นได้ชัดอ่ะเพราะว่า frame rate มันเบิ้ลไป2เท่าดังนั้นมันแยกออกได้อย่างชัดเจนครับหรือถ้าเกิดว่าใครอยากประหยัดพลังงานก็ง่ายๆครับมาที่ตั้งค่าไปที่หน้าจอครับแล้วก็ set refresh rate หน้าจอนะครับให้เป็นอัตโนมัติก็ได้หรือให้เป็น 90 Hz ก็ได้ถ้าอยากประหยัดแบตหรือให้เป็น 60 Hz ก็ได้ถ้าอยากประหยัดแบตมากๆแต่ผมแนะนำครับว่าให้เป็น 90 หรือไม่ก็ 120 แต่ถ้าเกิดว่าจะให้มีข้อติคือมอเตอร์สั่นครับมอเตอร์สั่นเวลามันพิมพ์ครับมันจะมีอาการแบบหน่วงช้าๆหน่อยถ้าอยากใช้งานให้มันฟินมากๆจริงๆไปปิดมอเตอร์สั่นมันซะถามว่าพิมพ์ได้ไหมแบบสั่นๆก็พิมพ์ได้แต่มันจะหน่วงกว่าที่ผมต้องการกว่าหน่อยหนึ่งคือเราเป็นคนที่ใช้มือถือตัวท็อปมาตลอดนะครับถ้าคุณใช้มือถือระดับกลางโอเคคุณอาจจะชินกับ feeling การสั่นแบบนี้ก็ได้หรือว่าไม่ได้พิมพ์เร็วมากพี่อ่ะก็แล้วว่ากันไปแต่ถ้าเกิดว่าพิมพ์เยอะๆวันหนึ่งแบบโอ้ ไปเลยเนี่ยตอบแชทเอ่ยตอบกิ๊กเอ่ยตอบอะไรเอ่ยผมจะแนะนำให้ปิดมอเตอร์สั่นมันจ้าแล้วใช้มันให้เป็น feeling แบบ iPhone อย่างนั้นจะดีกว่ามากๆนะครับนี่คือเรื่องของการเล่นโซเชียลมีเดียสามารถเล่นไปแล้วเปิด 2 หน้าจอได้สบายๆนะครับคุณอาจจะเปิด Facebook อันนึงแล้วก็เปิด Google Chrome อันนึงอะไรเงี้ยเห็นไหมครับอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะทำได้นะครับนี่ก็ประมาณนี้สำหรับเรื่องของการเล่นโซเชียลมีเดียเนาะถ้าถามผม 10 10 ไม่มีปัญหามันลื่นทุกอย่างสลับแอปเร็วเปิด 2 หน้าจอได้โคลนแอปได้นะครับแล้วก็ feeling การเล่นมันดีมากๆไม่ว่าคุณจะเล่น Facebook IG Line TikTok มันลื่นมันเนียนตากว่ามากๆเวลาเราไถ feed ข้อเสียมีอยู่อย่างเดียวถ้าเกิดว่าคุณซีเรียสเรื่องของ feeling การพิมพ์นะครับผมอาจจะให้ 9.5 ต้องหักตรงนั้นไปนะครับอันนี้แล้วแต่คนนะแต่ไปปิดซะดีกว่าเยอะถัดไปเรื่องของการดูหนังฟังเพลงตัวนี้เนี่ยผมลองโหลด Netflix มาดูแล้ว Netflix ตัวนี้ดูได้เป็น Security L1 คือเวลาคุณเอาไปดูหนังอย่างเช่นดู Fast and Furious สมมุตินะครับสมมุติดู Fast and Furious เนาะมันใช่ป่าว Fast and Furious ป่าวเวลาคุณเอาไปดูหนังหรือว่าดูอะไรเงี้ยครับตรงติ่งตรงนี้ครับมันจะอยู่ริมๆถ้าบางคนเขารำคาญนะครับติ่งมันผมว่าบอกเลยนะว่าติ่งมันไม่ได้เล็กนะครับมันใหญ่เพราะเป็นกล้องหน้าคู่คือข้อดีคือคุณได้กล้องเยอะแต่ว่าข้อเสียคือเวลาคุณดูโซเชียลมีเดียหรือว่าดูหนังดูอะไรเงี้ยถ้าคนที่รำคาญนะครับก็จะบอกว่ารำคาญแต่ถ้าเกิดว่าคนที่แบบไม่ได้รู้สึกอะไรมากมันไม่ได้อยู่ตรงกลางนี่พี่มันไม่ได้ยื่นมาแบบ iPhone ซะหน่อยอะไรเงี้ยโอเคตรงนี้มันก็เล็กนิดเดียวคือเล็กกว่าของ iPhone แน่นอน 100% นะครับแล้วก็สามารถแยกกลางให้มันเต็มหน้าจอได้เผื่อใครชอบดู Netflix เนาะแล้วก็เป็น Security L1 สามารถเปิดออกมาแล้วก็คุณอาจจะเปิดดูหนังไว้แล้วคุณอาจจะไถ Facebook ต่อก็ได้สมมติคุณอยากดู Facebook ไถไปนี่เห็นไหมให้ตรงนี้มันทำงานไปมันก็ทำงานได้สบายๆเป็น L1 ครับดูได้เต็มความละเอียดเนาะ YouTube คือลำโพงอะครับมันเป็นลำโพงเดี่ยวมันไม่ใช่ลำโพงคู่นะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเสียงดังประมาณหนึ่งมิติดีประมาณหนึ่งมีลูกเล่น OSIE อะไรก็ว่ากันไปนะครับช่วยให้ภาพให้เสียงมันออกมาดีขึ้นแต่ว่ายังไงซะลำโพงเดี่ยวก็คือลำโพงเดี่ยวมันไม่สามารถสู้พวกลำโพงคู่ได้เดี๋ยวเปิดอันนี้ให้ได้ฟังกันลองฟังดูครับ
รักเสกให้มีใจเสกให้เธอไม่มีใครให้มีผมคนเดียว เธอมันน่ารักถ้าเธอไม่มีใคร ยกให้เธอนั้นเป็นคนใดคนใดที่โดดเดี่ยวมองก็ยิ่งชอบ มันทำใจละลาย ยิ่งเผลอเข้าไปใกล้
อ่ะประมาณนี้นะครับ มิติเสียงดีแต่ว่าความดังเนี่ยไม่ได้กระหึ่มมากนะครับ อยู่ในระดับกลางๆ ถ้าคะแนนเรื่องของมัลติมีเดียดูหนังฟังเพลงผมให้สัก9เต็ม 10 แล้วกัน Security L1 ดี แต่ว่าขาดในเรื่องของเสียงที่ผมว่าราคานี้เนี่ยเสียงควรจะดีกว่านี้ รวมถึงลำโพงครับเป็นลำโพงเดี่ยวผมอยากได้ลำโพงคู่คือผมเรื่องมากนิดนึงแต่ข้อดีคือมันมีแจ็ค 3.5 มิลมาให้เผื่อคุณอยากจะเอาไปต่อฟังกับหูฟัง หรือว่าต่อเข้ากับมอนิเตอร์อะไรก็ตามแต่เนี่ยไม่ต้องมาหาสายแปลงถัดไปเรื่องของกล้องก่อนละกันกล้องหน้าของ OPPO Reno 4 Z มาเป็นกล้องหน้าคู่ 16 ล้านบวกกับ 2 ล้าน ซึ่งคล้ายๆกับ OPPO Reno 4 นะครับ แต่ว่า OPPO Reno 4 เนี่ยจะ quality ดีกว่าเท่าที่ผมไป test มานะ รวมถึงเลขสเปคมันก็ดีกว่าด้วยนะครับ ใช้งานมาเนี่ย feeling ของภาพหรือว่า skin tone ที่ออกมาเนี่ยมันจะดูแข็งกระด้างไปนิดนึงคือ ถ้าเทียบกับ OPPO Reno 4 แล้วเนี่ยตัวนั้นมันจะนุ่มละมุนกว่านะครับ skin tone จะหวานแหววกว่าตัวนี้เนี่ยมันจะติดอมฟ้าหน่อยๆ character จะแตกต่างกันอย่างชัดเจน โดยส่วนตัวนะผมว่ามันติดอมฟ้ามากไปหน่อยนะครับอย่างเช่นตัวอย่างรูปภาพที่ผมถ่ายขึ้นมาหรือแม้กระทั่งว่าใน Instagram ผมเนี่ยครับภาพมันจะติดอมฟ้าๆถ้าเกิดคุณลองสังเกตดูนะครับคือผมใส่ฟิลเตอร์สีฟ้าเข้าไปด้วยนิดนึงเพราะว่าอยากจะให้มัน match กับเสื้อแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวมันเนี่ยถ่ายมาเนี่ยมันจะอมฟ้าอยู่แล้วนิดๆคือเป็น character ของกล้องมันเลย ลูกเล่นของกล้องก็ไม่ค่อยเยอะ แต่ว่ามีข้อดีตรงที่ว่าคุณสามารถเปิด HDR ได้ คุณสามารถใส่ scene นู่นนั่นนี่อะไรของเขาได้ก็ว่ากันไป แล้วก็คุณสามารถที่จะปรับในเรื่องของโครงหน้าได้เหมือนกับ OPPO รุ่นอื่นๆเลยแบบ real time จะปรับหน้าเรียบ ปรับผิวเรียบ ปรับตาโตนะครับ ซึ่งไอ้ปรับตาโตเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับ ให้ปิดเลย ถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่ชอบเซลฟี่ เพราะว่าตาโตแม่งน่ากลัวมาก ผมว่า AI ตัวเนี้ยมันจะไม่เหมือน AI รุ่นอื่นๆของ OPPO คือมันจะตาโตแบบน่ากลัวเหมือนสมัย OPPO F7 F9 ช่วงๆนั้นเลยนะครับ คือตาโตน่ากลัวเกินไปปิด AI ตาโตมันซะส่วนอย่างอื่นเปิด AI ได้ปกติ งานวิดีโอของกล้องหน้ากล้องหน้าเนี่ยสามารถถ่ายวิดีโอได้เต็มที่แค่ Full HD 30 เฟรมเท่านั้น ซึ่งเป็นจุดพิจารณาอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่า rate ราคานี้เนี่ยควรจะถ่าย Full HD 60 หรือ 4K ได้แล้ว ชาวบ้านชาวช่องเขาไปไกลกันมากแล้วในเรื่องของวิดีโอกล้องหน้า อันนี้ก็ยังอยู่กับ Full HD 30 เฟรมทั่วไปไม่ได้หวือหวาอะไรมากมายด้วยซ้ำก็ไม่ค่อย happy เพราะว่าผมเป็นคนที่ทำงานวิดีโอตลอดเวลาอยากได้คุณภาพที่มันสูงกว่านี้หน่อยหรือว่า frame rate ดีกว่านี้หน่อยนะครับเอาไปถ่ายมาเทียบกับ iPhone SE นะครับแปลกใจมากงานวิดีโอตัวนี้ถ่ายกลางวันกลางคืนนะครับดีกว่า iPhone SE พอสมควร โอเคละถ้าถ่ายกลางวันเนี่ยนะครับมันจะ contrast มันจะเข้มไปหน่อยนะครับซึ่งเป็น character ของกล้องมันเนาะแล้วแต่คนชอบนะครับแต่ผมเองเนี่ยผมเฉยๆมาก มีโหมดในเรื่องของการถ่ายวิดีโอแล้วทำหน้าชัดหลังเบลอไปพร้อมกันก็ได้แต่ว่าคุณภาพจะ drop ลงจาก Full HD ไปเหลือแค่ HD นะครับเดี๋ยวลองดูตัวอย่างรูปภาพขึ้นมาให้ดูเนาะแล้วก็การตัดขอบตอนที่ถ่ายวิดีโอครับเนียนมากๆ การบันทึกเสียงกับ frame rate ในกล้องหน้าเนี่ยถือว่าดีมากๆนะครับ
อันนี้ผมได้ลองมาถ่ายให้ดูนะครับ ลองดูว่า แสงเสริงการเก็บเสียงการเก็บแสงเป็นยังไงบ้างในที่แสงน้อยนะวิดีโอกลางคืนเนี่ยแสงน้อยเนี่ย ตัวไหนให้ประสิทธิภาพ ได้ดีกว่ากันนะครับ ลองดูเอา
เทียบกับ iPhone SE 2 ซึ่งตัวนั้นเนี่ยราคามัน 15,000 แล้วก็ตัวกล้องหน้ามันนะครับก็ถ่ายได้ Full HD 30 เฟรมเหมือนกันเราเลยเรามาเทียบกันดูนะครับราคาใกล้ๆกัน Quality ใกล้ๆกัน สรุปก็คือว่ากล้องหน้าของ Oppo Reno 4 Z frame rate ดีแล้วก็สว่างกว่าแล้วก็เก็บเสียงได้ดีกว่าอันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่ตกใจมากๆให้พี่นิวไปทดสอบมาพี่นิวเองก็ยังตกใจเพราะเราคิดว่าเฮ้ย iPhone มันน่าจะดีกว่าที่ว่าเพราะ iPhone มันเก่งวิดีโอมากๆสรุปคือตัวนี้ดีกว่านะครับก็ต้องว่ากันไว้ตามนี้เนาะกล้องหลังครับตัวนี้ให้มา4ตัวนะครับมีเลนส์หลัก48ล้านนะครับ f 1.7 ซึ่งอันนี้ดีมากๆเลนส์ Ultra Wide 8 ล้านนะครับมุมมองประมาณ119องศาแล้วก็เลนส์ depth เลนส์ macro อะไรก็ว่ากันไปเนาะผมจะใช้อยู่2หลักเลนส์หลักกับเลนส์ Ultra Wide ส่วนเลนส์ depth เลนส์ macro นานๆครั้งก็ต้องบอกไว้นะ เดี๋ยวเริ่มจากภาพนิ่งก่อนละกันนะครับภาพนิ่งตัวนี้เนี่ยคุณสามารถที่จะเอาไปใช้ถ่ายอย่างเช่นดอกไม้ถ่ายคนถ่าย portrait อะไรเงี้ยตัวนี้ผมว่าตอบโจทย์มากๆคือผมลองไปใช้งานมาครับเวลาเราถ่ายอะไรใกล้ๆสมมุติว่าเราอยากจะถ่ายสมมติเราอยากถ่ายตัวเครื่องของ Oppo Reno 4 Pro นะครับคุณเปิดภาพถ่ายแล้วคุณจ่อใกล้ๆครับแทบจะไม่ต้องเปิดโหมด Portrait หรือว่าโหมดบุคคลเลยนะครับมันจะเนียนมากๆมันจะมี feeling ที่เป็นแบบระดับ depth อะครับเข้าใจไหมคือเลนส์48 ล้านเนี่ยเราอาจจะเจอกันมาเยอะแต่ว่า48 ล้านแล้วค่ารูรับแสงกว้างมากๆ f 1.7 ถ้าใครถ่ายรูปจะรู้ว่า f 1.7 กับ f 1.9 หรือว่า f 2.2 เนี่ยนะครับมันต่างกันอย่างชัดเจนทั้งการกินแสงที่กินได้เยอะกว่าทั้ง depth of view หรือว่าการเบลอหลังที่มันจะเบลอได้เยอะกว่าหรือว่า quality รูปภาพที่ออกมาแล้วมันจะคมกว่าอะไรเงี้ยครับมันขึ้นอยู่กับเซนเซอร์แล้วก็ชิ้นเลนส์ที่เขาใส่มาให้ซึ่งตัวเนี้ย48 ล้านก็จริงแต่เป็น48 ล้านที่มีคุณภาพมากๆที่ผมชอบนะครับขอชื่นชมเลยว่าเลนส์ตัวนี้ใส่มาให้ดีมากๆถ่ายภาพนิ่งถ่ายคนถ่ายสิ่งของอะไรเงี้ยภาพสวยสดงดงามอร่ามแต่อะไรตะลึงส่วนภาพนิ่งของเลนส์ Ultra Wide นะครับตัวนี้ถ้าถ่ายกลางวันเทียบกับเลนส์หลักเนี่ยสีจะโดดกันพอสมควรนะครับมันจะมืดกว่านิดนึงแล้วก็ตัวนี้มีข้อดีตรงที่ว่าเลนส์ Ultra Wide คุณสามารถเอาไปใช้ถ่าย Night Mode ได้พี่นิวไปลองถ่ายเทียบมาทั้ง iPhone 11 เทียบมากับรุ่นอื่นๆด้วยนะครับสรุปก็คือว่าเลนส์ Ultra Wide ตัวนี้เวลาถ่ายกลางคืนเนี่ยมันดีกว่า iPhone 11 ด้วยซ้ำสาเหตุหนึ่งเพราะว่า iPhone 11 มันไม่มี Night Mode ในเลนส์ Ultra Wide อาจจะต้องรอ iPhone 12 ออกถึงจะมีแบบนั้นแต่ว่าตัวนี้สู้ได้นะครับใช้คำนี้ว่าสู้ได้แล้วก็ชิ้นเลนส์คุณภาพตามราคาถ้าเทียบกับราคาแล้วอยู่ในเกณฑ์ที่ดีส่วนงานวิดีโอสามารถถ่ายวิดีโอได้ทั้งเลนส์หลักแล้วก็เลนส์ Ultra Wide เลนส์หลักเนี่ยสามารถถ่ายได้จนถึง 4K 30 เฟรมส่วนเลนส์ Ultra Wide เนี่ยถ่ายได้สูงสุดที่ Full HD 30 เฟรมตัวนี้ข้อเสียของเขาเลยคือคุณไม่สามารถถ่ายวิดีโอแบบ 60 เฟรมได้นะครับแต่ข้อดีเลยคือ 30 เฟรมที่มันถ่ายมามันเพียงพอสำหรับการใช้งานโดยทั่วไปดีๆแบบชัดเจนอยู่เลยกับราคานี้ผมว่าใช้งานได้กันสั่น OIS นะครับไม่ได้มีมาให้เป็น EIS น่าจะทั้ง 2 ตัวเลยมั้งนะครับเพราะว่าเท่าที่ไปถ่ายงานมาเนี่ยเลนส์หลักเองเนี่ยสมมติผมเริ่มจากเลนส์หลักก่อนละกันนะครับเลนส์หลักถ่ายมาทั้ง Full HD ทั้ง 4K ผมแนะนำให้คุณใช้ Full HD ละกัน 4K ถามว่าได้ไหมใช้ได้นะครับเพียงแค่ว่าเวลาคุณไปถ่ายกลางคืนหรือว่าเวลาไปถ่ายอะไรที่มันสั่นมากๆเนี่ยนะครับตัว EIS เนี่ยมันจะมีอาการย้วยหน่อยๆ หรือถ้าเกิดว่าคุณอยากเอาไปถ่ายอะไรมันเป็น action อย่างเช่นเอาไปถ่ายแบบวิ่งไล่จับกันกับเพื่อนอะไรเงี้ยก็มันจะมีโหมดพิเศษมาให้ก็คือโหมดกันสั่นพิเศษ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยมันจะอยู่ใน oppo Reno น่าจะ oppo Reno 2 ซึ่งราคามันประมาณหมื่นกลางๆหมื่นปลายๆแต่ตัวเนี้ยมีมาให้เป็นกันสั่นพิเศษเห็นไหมกดเปิดตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมจึ๊กขึ้นไปนะครับมันจะ crop เข้ามาหน่อยนึงนะครับแต่ว่ามันก็จะทำกันสั่นให้แล้วก็สามารถเปิดโหมดหน้าชัดหลังเบลอได้นะครับใช้กับนิ้วก็ได้นะ ไม่จำเป็นจะต้องถ่ายกับคนเท่านั้นนะครับถ่ายกับวัตถุอะไรก็ได้ครับสังเกตดูตรงนิ้วผมนะแล้วดูการทำเบลอตรงร่องนิ้วครับถามว่ามันเนียนมากไหมมันก็ไม่ได้เนียนมากหรอกครับแต่ว่ามันมีมาให้ก็ต้องบอกว่านี่คือโหมดวิดีโอหลักๆของเขานะครับถ้าจะแนะนำให้ใช้ก็ Full HD ครับเอาไปใช้กลางคืนอันนี้เรามาระวังดีๆเพราะว่ามันจะย้วยมากๆทีนี้เรื่องของการเล่นเกมกับ oppo Reno 4 Z ผมไป test กับแบงค์มาประมาณ 10 กว่าเกมนะครับแบงค์ test มา 10 ผมเพิ่มอีก 1 ก็เป็น 11 เกม <laughs> ถือว่าผมมีส่วนร่วมนิดนึงแล้วกันนะครับแบงค์ <laughs> ตัวนี้ไปทดสอบมาเนี่ยถ้าเป็นเกมบ้านๆหรือว่าเกมที่เราคุ้นเคยอย่างเช่น ROV PUBG Call of Duty อะไรเงี้ยครับโดยส่วนใหญ่นะครับมันจะไม่ได้ทำมาเพื่อ Dimensity 800 เป็นพิเศษเอางี้ดีกว่าแม้กระทั่งว่าเกมที่มันรักกับ MediaTek มากๆอย่าง ROV เลยครับตัวนี้ไม่สามารถเปิด 60 frame rate ได้ใน ROV ทั้งที่ CPU แม่งโคตรแรงแล้วนะครับงงมากว่าทำไมเปิดไม่ได้ Snapdragon 665 ยังเปิดได้เลย 60 เฟรม แต่ว่าในวันที่เรากำลังรีวิวอยู่ มันยังเปิด 60 frame rate ไม่ได้ ก็ต้องบอกไว้อนาคตอาจจะมีอัปเดตอะไรก็ว่ากันไป แต่ว่าทุกวันนี้ ROV ผมยังปรับ 60 frame rate ไม่ได้ ถัดไปครับเกม PUBG ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันครับ กราฟิกที่คุณปรับได้สูงสุดคือภาพ HD แล้วก็ frame rate สูงนะครับแต่ยังดีหน่อยนะครับ ตรงที่ว่าถ้าเกิดว่าคุณปรับภาพเป็นสมดุล frame rate คุณก็จะได้แบบ ultra ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยคุณปรับภาพ HD แล้ว frame rate แบบ ultra เนี่ยคุณก็เล่นเกม PUBG ลื่น setting ของตัวนี้เนี่ยมันได้เหมือนกันเลยกับ Snapdragon 720G แต่ความแรงของมันเนี่ยเกินกว่า 765G แต่ว่าเกมมันไม่ได้แบบทำมา support มันเนี่ยทำให้มันปรับสูงกว่านี้ไม่ได้ เหมือนมันกัก performance มันไว้อยู่แล้วเวลาผมเล่นเกมอะครับผมก็เปิด Game Space ของ Oppo ซึ่งจะดู performance ว่ามันใช้ CPU ไปเท่าไหร่ใช้การ์ดจอไปเท่าไหร่คือมันใช้ CPU กับการ์ดจอน้อยมากในเกม PUBG คือถ้าเกิดว่าเกมมันทำมาให้รองรับอะครับเผลอๆผมว่าเปิดได้ใกล้เคียงกับซีรีส์8ด้วยซ้ำอะถ้ามันทำมาจริง ๆ จังๆนะเว้ยแต่ว่าเหมือนเกมมันไม่ได้ทำมารองรับมันก็เลยเปิดได้แค่นี้นะครับเปิดได้เท่ากันเลยกับ Snapdragon 720G ก็ถ้าเกิดว่าคิดเป็นแง่บวกโอเคงั้นปรับสมดุลก็ได้ที่เล่น frame rate แบบ ultra ก็ได้ แต่ว่าจอมันให้มาตั้ง 120 เฮิร์ตซ์อะคุณเปิด 90 เฮิร์ตซ์ได้นี่คือแบบหูแต่ถามว่าทำได้ไหมทำได้ แต่ต้องเป็นสาย dark นะครับ ซึ่งอันนั้นประกันหลุดผมไม่แนะนำแล้วกัน ผมไม่บอกเลยว่าทำยังไง แต่ทำได้ทำให้มันเล่น 90 เฮิร์ตซ์ทำได้ง่ายๆ แต่ผมไม่บอก เพราะถ้าผมบอกประกันคุณจะหลุด <laughs> ถัดไปเกม Call of Duty เช่นเดียวกันครับ เกมนี้กราฟิกปรับได้แค่ปานกลาง frame rate สูง ทั้งที่มันสามารถปรับได้แบบสูงมาก ทั้งกราฟิกทั้ง frame rate อันนี้คืองงมากนะครับ ปรับได้ต่ำกว่า 720G หรือว่า 765G ด้วยซ้ำอ่ะแต่ถามว่าเล่นลื่นไหมเล่นลื่นครับ สบายๆ ไม่มีปัญหา feeling การ touch โคตรดีเล่นโคตรดีแล้วเกมแนว FPS อย่าง PUBG อย่าง Call of Duty อะไรเงี้ยถ้ามันได้เล่น 90 เฮิร์ตซ์หรือว่า 120 เฮิร์ตซ์นี่มันจะโคตรฟินเลยนะครับ ก็ว่ากันไปเกมก็ยังไม่รองรับเช่นเดียวกัน เกมต่อมาเกม Identity V นะครับ คุณสามารถปรับกราฟิกสูงได้ แล้วก็ปรับ frame rate ระดับสูงได้ เกมนี้เนี่ยดีหน่อยตรงที่ว่ามันรองรับตัวนี้นะครับ สามารถที่จะเล่นได้ลื่นๆ ไม่มีปัญหานะครับ ขุดรายละเอียดของการเล่นออกมาได้ค่อนข้างดีนี่แบงค์บอกมาเลยเพราะว่าแบงค์เป็นคนที่ชอบเล่นเกมผีมากนะครับ เล่นไปบันทึกหน้าจอไปได้ เอาไปทำคอนเทนต์ลง YouTube ลง Facebook ก็ได้สบายๆนะครับ เกมถัดไปครับ เกมที่ 5 Dead by Daylight นะครับ เกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ปรับได้ใกล้เคียงกับ Snapdragon 845 มากๆ feeling การเล่นเนี่ยผมว่าบางอย่างดีกว่า 845 ด้วยซ้ำ frame rate ที่คุณปรับได้คือ 60 เฟรม กราฟิกระดับสูงเล่นไปบันทึกหน้าจอไปได้แบบสบายๆ นี่คือ performance ที่มันจะได้ใช้จริงๆเว้ย คือเวลามันไปเจอกับเกมที่มันรองรับอะครับ 765G เนี่ยเล่นเกมนี้เนี่ยยังมีอาการกระตุกกระตักบ้างนิดๆหน่อยๆ แต่ Dimensity 800 ครับเล่นเกมนี้ได้แบบสบายๆ ไม่มีปัญหา แล้วก็ภาพที่ออกมาโคตรดีนะครับ เมื่อเทียบกับ 765G นะ ถ้าถามผมนะครับ เกมนี้คือ 10 10 เลยครับ เมื่อเทียบกับราคา 12,000อ่ะคุณเล่น Dead by Daylight 60 เฟรม กราฟิกสูง โอ้โห บันทึกหน้าจอไปได้ด้วยนะครับ ก็แฮปปี้ครับกับเกมนี้นี่มันได้แสดง performance ของมันอย่างเต็มที่แล้วนะครับ เกมที่ 6 V4 กราฟิกปรับได้สูงสุดทุกอย่างนะครับ แล้วก็เล่นได้ระดับหนึ่งไม่มีอาการกระตุกแต่อย่างใด แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณไปเปิด Devil Mode เนี่ยอันนี้ภาพอาจจะมีกระตุกบ้าง เกม V4 หรือว่าเกม Dead by Daylight ที่เราพูดมา 2 เกมตะกี้นะครับเป็นเกมที่ออกแบบมาสำหรับ Snapdragon Series 8 เท่านั้นนะครับที่จะเล่นได้ลื่นๆ ก็ถือว่าใกล้เคียงนะครับแล้วก็เล่นได้ประมาณกับ 765G เลยในเกมนี้ ถัดไปเกมที่ 7 Genshin Impact เกมนี้ก็เป็นเกมปราบเซียนเหมือนกันเพราะว่า Genshin Impact เนี่ยเป็นเกมที่ปกติเราจะต้องใช้ Snap 855 หรือว่า 845 หรือ 865 เล่นเท่านั้นนะครับ กราฟิกครับผมดันไปแบบสุดลิ่มทิ่มประตูเลยครับ สูงสุด frame rate 60 เหมือนกันนะครับ สรุปก็คือไม่รอด <laughs> คืออย่างที่บอกว่าเกมนี้มันเป็นเกมที่ไฟล์เกมอย่างเดียวคือ 10 กิกแล้วอ่ะก็ถ้าอยากเล่นให้ลื่นนะครับคุณจะต้องปรับกราฟิกเป็นสูงนะครับ frame rate เป็น 60 แล้วก็เกมนี้เนี่ยผมจะไม่ค่อยชอบเปิด motion blur นะครับมันจะตาลายนิดนึงเอาเป็นว่าเล่นได้สบายๆเข้าบอสลงดันเดินในเมืองเนี่ยสบายๆถ้าเทียบกับ Snapdragon แล้วเนี่ยนะครับเกมตัวนี้เนี่ยเล่นได้ดีกว่า 765G ด้วยซ้ำในเกม Genshin Impact ซึ่งเป็นเกมใหม่ของปี 2020 นี้เลยนะครับแล้วสเปคแม่งสุดลิ่มทิ่มประตูมากเอาง่ายๆว่าเกมคอมบางเกมยังอายอ่ะ <laughs> กราฟิกแม่งโคตรสวยนะครับเล่นได้ครับสบายๆเกมที่ 8 Asphalt 9 นะครับตัวนี้คุณภาพกราฟิกสูงไปเลยคือเล่นได้แบบเดียวกับ 845 นะครับคือเหนือกว่า 765 เท่าที่ไปเล่นมาก็ลื่นๆครับสบายๆไม่มีปัญหานะครับแต่ว่าเวลาคุณเปิด Kill Cam หรือว่าเล่นในตาในด่านที่มันมีฝุ่นเยอะๆหรือสิ่งก่อสร้างเยอะๆนะครับมันก็มีอาการกระตุกนิดๆหน่อยๆนะครับคือเกมนี้อย่างที่บอกว่าไอ้หน้าหลังเนี่ยเราเซตมาเนี่ยเป็นเกมของ Snapdragon Series 8 หมดเลยเรามาใส่ในตัวนี้ดูนะครับก็เล่นได้ดีกว่า 765G แต่สู้ 865 หรือว่า 855 ไม่ได้ อยู่กึ่งกลางนะครับ เกมนี้นี่ชัดเจนมาก ถ้าอยากให้เล่นให้ฟินๆก็ปรับเป็นระดับสมดุลก็ได้นะครับ หรือว่าราบรื่นก็ได้ ถ้าเกิดว่าปรับสูงสุดอะไรเงี้ยเล่นโดยทั่วไปมันลื่นอยู่แล้วยกเว้นไปเจอตาที่มันยากๆ หรือว่าสิ่งก่อสร้างเยอะๆอะไรเงี้ยอาจจะไม่ไหวก็ว่ากันตามเนื้อเรื่องครับ และ 3 เกมสุดท้ายที่เราหยิบมาทดสอบก็คือเกมที่ออกแบบมาสำหรับจอ 120 Hz ก็คือเกม Rockman X Real Racing แล้วก็ 1945 ซึ่งเกมพวกนี้เนี่ยถ้าแอปหรือว่าตัวแอปเนี่ยมันรู้จักกับ CPU นะครับมันจะดันให้จนถึง 120 Hz ได้ในทันที แต่อย่างเช่น Rockman อะไรเงี้ยครับมันก็ดันได้แค่ 60 แต่ถามว่าเล่นได้ลื่นไหมเล่นได้ลื่นนะครับสบายๆไม่มีปัญหาครับเพียงแค่ว่าเกมกับ CPU เนี่ยมันยังไม่รู้จักกันนะครับมันทำให้มันไม่ยอมเปิด 120 frame rate ให้ก็เล่นได้แค่ 60 อันนี้น่าเสียดายมากเนาะถัดไปก็เป็น Real Racing 3 เกมนี้เนี่ยผมเล่นประจำนะครับเป็นเกมแข่ง Formula 1 อันนี้ขับได้สบายๆนะครับ120 ไม่น่าจะมีปัญหามั้งแต่ว่าในหน้าของเกม Space มันก็โชว์ 60 นะครับแต่ว่าในหน้า login เวลาเราเข้าเกมปุ๊บเนี่ยนะครับมันโชว์ว่า 120 เนาะแต่เท่าที่เล่นมาลื่นไหมลื่นนะครับลื่นทุกเกมเกมไหนที่รองรับ 120 Hz ลื่นหมดสรุปเรื่องของการเล่นเกมถ้าเทียบกับ Snapdragon 765G แล้วเนี่ยตัวนี้แรงกว่าคือโอเคคะแนน benchmark ส่วนหนึ่งแต่ว่าเล่นเกมจริงๆมาเนี่ยถ้าเกมไหนมันยอมปล่อยให้มันโชว์ประสิทธิภาพแบบเต็มที่ได้ครับมันเหนือกว่าอย่างชัดเจนอยู่แล้วคะแนนในเรื่องของการเล่นเกมเนี่ยผมให้ไม่ถูกเลยเพราะมันเหมือนมันไม่แฟร์เหมือนมันแบบมันไม่ได้อัปเดตกับตัวแอปอะดังนั้นถ้าให้โดยรวมก่อนในตอนนี้นะผมให้8เต็ม10ถ้ามันอัปเดตกับ ROV อัปเดตกับ pubg Call of Duty อะไรเงี้ยผมคงให้10 10เพราะมันแรงจริงกับราคานี้ก็ต้องว่ากันตามเนื้อเรื่องเนื้อราวนะครับอันไหนเจอมันดีก็บอกดีเหมือนกัน <laughs> อ่ะสุดท้ายเรื่องแบตเตอรี่ความร้อนแล้วก็เซ็นเซอร์ที่ให้มาตัวนี้ความร้อนค่อนข้างเร็วอย่างที่บอกไปเวลาเล่นเกมอะร้อนง่ายมากเปิดปุ๊บปั๊บปั๊บร้อนแหละนะครับแต่ถามว่าร้อนปี๊ดจับไม่ได้ไหมไม่ได้แค่มันร้อนเร็วกว่าทั่วไปหน่อยบางทีเล่นโซเชียลมีเดียอะไรเงี้ยบางทีแบบเล่นๆนะสักชั่วโมงหนึ่งอะไรเงี้ยเอ้ยเริ่มมีอาการอุ่นๆแล้วนะครับอาจจะด้วยตัวเครื่องที่มันบางก็เป็นได้หรือว่าจะเป็นด้วย CPU ที่เป็น Dimensity ก็เป็นได้หรืออาจจะเป็นจากที่ผมเปิดจอ 120 Hz ตลอดเวลาก็เป็นได้มันอาจจะมีเหตุผลหลายๆอย่างแต่ผมเจออะไรมาผมบอกก่อนว่าถ้าคุณจะซื้อไปเพื่ออย่าเล่นเกมนะครับมันจะร้อนเร็วแต่ว่าไม่ได้ร้อนสูงมากส่วนแบตเตอรี่ครับถ้าเอาไปเล่นเกมมันจะลดค่อนข้างเร็วเมื่อเทียบกับ Snapdragon ใน 1 ตา feeling มันคล้ายๆกับ iPhone เลยเวลาเล่นเกม iPhone จะเป็นแบบมือถือที่แบบแบตค่อนข้างลดเร็วเวลาเล่นเกมนะครับอย่างเช่นเทียบกับ iPhone SE อะไรเงี้ย iPhone SE เล่น Genshin ได้ประมาณ 3 ชั่วโมงก็หมดละ 2 ชั่วโมงครึ่งก็หมดละอันนี้ประมาณเดียวกันตัวนี้เล่นเกมระดับสูงมากๆนะครับอยู่ได้ประมาณ 3-4 ชั่วโมงก็หมดซึ่งมันไม่เหมือนกับพวก Snapdragon ที่มันเล่นได้ประมาณ 4-5 ชั่วโมงแบบสบายๆนะครับอาจจะหมดชั่วโมงที่ 5 ครึ่งหรือว่าชั่วโมงที่ 6 ก็ว่าไปก็ต้องบอกไว้สำหรับคนที่เล่นเกมแล้วซีเรียสเรื่องของแบตเตอรี่ที่มันลดเร็วนะครับเซนเซอร์ GPS ที่ให้มาอันนี้ดีแล้วก็เรื่องของการรับสัญญาณ Wi-Fi นี่ถือว่าดีนะรับสัญญาณ 5G ก็ดีครับนี่ผมเอาไปรับสัญญาณ 5G มาด้วยเดี๋ยวให้ดูครับเดี๋ยวให้ดูนี่ถ้าไปรับสัญญาณ Wi-Fi 5 GHz นะครับบอกไว้ก่อนว่าเสาสัญญาณตัวนี้เป็นเสาสัญญาณแบบ Wi-Fi 5 ไม่ใช่ Wi-Fi 6 speed เต็มที่ก็อยู่ที่ประมาณ 350 400 ช่วงนี้นะครับอัปโหลดดาวน์โหลดเนาะ ping ก็ไม่ค่อยเยอะถ้าใช้ 5G นี่ผมใช้น่าจะใช้ 5G นี่อันนี้ผมใช้ 5G อัปโหลดดาวน์โหลดนะครับอยู่ในออฟฟิศพวกเราเองซึ่งอยู่ไกลปืนเที่ยงมากๆ <laughs> ก็ยังอัปโหลดดาวน์โหลดที่ประมาณ 60 70 ถือว่าใช้ได้ 5G ในวันนี้เนี่ยมันใช้งานได้จริงแล้วนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิว OPPO Reno 4 อะไรที่ดีเราก็บอกแล้วอะไรไม่ดีเราก็บอกเทียบกับ OPPO Reno 4 เทียบกับ iPhone 11 เทียบกับ iPhone SE คุณลองดูสิ่งเหล่านี้ไว้แล้วประกอบการตัดสินใจนะครับข้อดีข้อเสียมันก็ยังเป็นข้อดีที่ดีมากๆอย่างเช่น 5G หรือว่าจอ 110 Hz หรือว่าสเปคที่มันแรงมากๆแรมรอมที่เยอะอะไรเงี้ยข้อเสียมันก็เป็นจุดหนึ่งที่ต้องน่าทำใจมากอย่างเช่นเรื่องของความร้อนเรื่องแบตเตอรี่เรื่องของแอปที่ยังไม่ได้รองรับ CPU ตัวนี้อะไรเงี้ยก็ทำให้คุณจะต้องพิจารณาดูนะครับกับราคา 12,990 บาทนะครับมี2สีนะครับมีสีขาว Dew White กับสี Black Ink อะไรประมาณนี้Ink Black Black Ink นะครับก็ชอบแบบไหนซื้อแบบนั้นนะครับเงินคุณครับไม่มีใครมาบังคับคุณให้ซื้อได้ผมเองก็มองเห็นถึงความคุ้มในตัวมันแล้วก็มองเห็นถึงข้อเสียในตัวมันเหมือนกันนะครับก็เล่าให้หมดแล้วเนาะโอเควันนี้ผมตั้มกับ OPPO Reno 4 ขอลาไปก่อนละกันนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอยากให้เราทดสอบอะไรเพิ่มเติมหรือว่าอยากให้เรา vs กับรุ่นไหนนะครับคอมเมนต์มาข้างล่างนี้เดี๋ยวจัดให้นะครับทดสอบเกมเพิ่มเติมของแบงก์กับทดสอบกล้องเพิ่มเติมแล้วก็คลิป unbox แกะกล่องใครอยากดูรายละเอียดตัวเครื่องหรือว่าสเปคหรือของแถมนะครับก็ไปดูได้ในคลิปนั้นแล้วกันเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างเนาะวันนี้ผมตั้มขอลาไปก่อนละกันเจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปแล้วครับ สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยจุ๊บๆ